ลุงหนูไม่เข้าใจเลยทำไมพ่อแม่หรือคนรุ่นลุงอ่ะชอบกดแชร์ข่าวอะไรมั่วๆในโซเชียลก็ไม่รู้บางอันก็เห็นอยู่นะว่าปลอมแต่ก็ยังจะแชร์กันอยู่ได้เตือนก็ไม่ฟังด้วย
ลุงว่ามันเป็นเพราะความเป็นห่วงนั่นแหละ พอเห็นอะไรที่มันดูน่าห่วง ก็กดแชร์ก่อนจะคิด ไม่ได้ตั้งใจทำให้ใครเข้าใจผิดหรอก
แต่จริงๆการทำแบบเนี้ยมันทำให้คนเข้าใจผิดกว่าเดิมอีกนะลุง
ก็จริง แต่แกต้องเข้าใจด้วยว่าคนรุ่นลุงโตมาในยุคที่สิ่งที่ออกสื่อมันเชื่อถือได้ ข่าวออกทีวีคือเรื่องจริง หนังสือพิมพ์คือหลักฐานที่พิสูจน์ได้ แต่พอมาในยุคนี้ไม่มีใครบอกเรานี่ ว่าอะไรอะไรในโซเชียลมันหลอกได้หมด
ก็เข้าใจนะลุงเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปไวมากเลยอะ
บางทีคนรุ่นลุงก็ตั้งตัวไม่ทันเลย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเอามาเป็นข้ออ้าง หรือจะต้องกลัวมันนะ จริงๆคนรุ่นลุงคงต้องช้าลงหน่อย บางทีไม่ต้องรีบแชร์ เช็คให้ชัวร์ก่อนก็ได้ อย่าทำให้คำว่าแก่เท่ากับหลอกง่าย อายเด็กมัน เพราะไอ้คนที่หลอกเราก็เด็กทั้งนั้น
แล้วต้องทำยังไงอะลุงที่บ้านเตือนเขาก็ไม่ค่อยจะฟังกันด้วยอะ
ค่อยเขาเลือกเอาเองว่าอยากให้คนอื่นมองว่าแก่แต่อายุ หรือแก่แบบมีคุณภาพ อย่าทำตัวเหมือนแก่ โตแต่ตัวแต่สมองไม่โตตาม